โอ้โห จ้าโชคดีนะอ่ะเอานี่เก็บซะ16ก็เหรอไอสัตว์เอ้ยมานี่มึง แหมอ่ะถือไว้สักคนหนึ่งเตรียมเลย นะ มาเร็ว มาใกล้ๆโอ้โหสติสตังเริ่มจะหลุดแล้วมึง มานี่ ตอนแรกผัวจะมาเสริมดวงใช่ไหมเมีย สักพักไอสัตว์นอนกับผี มา เร็วเร็วเร็วคราวนี้กูไม่ให้อภัยแล้ว คราวนี้กูของจริงแล้ว อะไรวะคืออะไรวะเอามานี่ มาเร็วมึงจะกลัวอะไรล่ะมานี่ เร็ว
จะล้ม
ฮะ
น่าจะล้มนี่2-3 ครั้งละ
มันกลัวกูดิ พนมมือหลับตา เฮ้ย มึงเป็นไร เป็นอะไรจับไปเลยจับเลย เป็นไร เป็นอะไรผี สักขทอวุฒังวสวรรค์โอ้โหไป โอ้โหเสียงร้องแบบนี้กูโคตรชอบเลยไป ไอ้ซะไอ้ผี โอ้ย ไอ้เนี่ยไม้ตอนตักขะทอวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังสักขะทอวุฒังเวสวรรณวุฒังไอ้สักขะทอวุฒังสักขะทอวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังสักขะทอวุฒังสักคราวนี้กูไม่ปล่อยไงฮะแล้วกูบอกแล้วให้โอกาสแล้ว อืม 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 อืม
มีชำเลืองแอบมอง
ไอ้ สักขะทอวุฒัง หลายช็อตมึงว่า จะเอาอะไรฮะไอ้ผีมึงต้องการอะไรจากร่างมึงรักผัวเขาหรือไงฮะ ว่าไง ฮะ มึงหอมแก้มดิเร็วฝั่งนี้หอม หอมเลยหอมไตคอปึ๊บ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เอาเข้าไป แหมไอสัตว์ไปไล่นี่เอามึงเอาโอ้โหแหมน้ำเขิน
อย่าหยุดอย่าหยุดยังไม่ออก
เฮ้ย ไป เห็นไงไอสัตว์ไอผีมึงจะออกไม่ออกอันนี้เมียเขาไอสัตว์มึงยุ่งไม่ได้ มึงยุ่งกับเขาไม่ได้อีเวนโอ้ยนี่แม่งก็ทำเสมือนอะไรอ่ะเอ้าเร็วโอ้ยเฮียมึงนี่มึงเป็นคนที่ไล่ที่ดีที่สุดเลยนะตั้งแต่กูไล่มาเนี่ยมึงนี่มันเจ๋งว่ะไอ้เฮียถ้ามึงได้เลยมึงเอาเรื่องบนเตียงนี่มานำเสนอได้ดีมาก เฮ้ย ให้สักขะทาวุฒังเวสวรรณวุฒัง มึงนี่ใคร ใครจ๊ะ ใคร
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ยัง เอามาใส่อีกมามึงเอาแบบเมื่อกี้เลยท่าเมื่อกี้เลยมึงได้มากเอาจัด เป็นไงล่ะไอสัตว์โอ้โหอีเหี้ย เวนเอ้ยไปซะ โอ้โห
เขินผี
ไปเถอะรู้ป่ะอันนี้ผัวเขามึงยุ่งกับเขาไม่ได้นะ รู้ไหมอีห่า โอ้โห โอเคโอเคแหมไอสัตว์แม่งเหมือนเว้ย มึงนี่ได้เลยเฮียมึงดังแล้วมึงเกิดเลยวันนี้ไม่รู้คนดูกี่คนวะวันนี้200 กว่าดีไม่เยอะไอสัตว์มึงได้เลย โอ้โห มาอีกทีลุกดิกูขอเจาะหัวทีดิ
อ้าวมา
โอ้โหตกใจ
อ้าวพนมมือเหมือนเดิมนั่งขัดสมาธิ
ใช่ไหม มึงทำงานอะไรวะเนี่ย
ลาซาด้า
ฮะ
ทำงานอยู่ลาซาด้า
ลาซาด้า เหรอ เอาไอสัตว์ลาซาด้าแล้วไงต่อ แล้วทำไมมึงของมึงเคยมีลูกหลุดเด็กหลุดอะไรไหม กี่คน
คนเดียว
คนเดียว เหรอ กับคนนี้หรือคนไหน
เรา
คนเก่าทำแท้งหลุดเอง
หยุดเอง
หลุดเองเลยเหรอขอดูอีกทีนึงระหว่างผีกับเด็กเนี่ยไอสัตว์แม่ง เอาเถอะ มันต้องกลัวกูเลยพวกผีเนี่ย กูมันน่ากลัวมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
เอากูนึกว่ายังมีนีไปนอนแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ย
พนมมือจ้ะ
มาใกล้เคียงนะสู้ๆผัวไม่อยากนอนกับผีรู้ป่ะ มานี่โอ้โหอีสัตว์ระหว่างลูกกับผีต้องแยกให้ออก รู้ไหม หลับตา ลาซาด้าด้วยเวสะภุสะเวสะภุสะภุสะเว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 สะภุสะ เวสะภุสะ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 เดี๋ยวดูตาดิ โอ้ยไอสัตว์เริ่มดีขึ้นไหมไอ้ห่า ไปสักทีหนึ่ง อีเหี้ยเชิญอาบน้ำมนต์อีเวน แหมมึงดีมากเลยเหี้ยตั้งแต่กูไล่ผีมามึงคนแรกเลยที่มึงทำแบบได้สวยมาก